ตำนานเชียงคาน จังหวัดเลย เมืองเชียงคานเดิมตั้งอยู่ที่เมืองชนะคาม ประเทศลาว ซึ่งสร้างโดยขุนคาน โอรสของขุนครัวแห่งอาณาจักรล้านช้าง ต่อมาในปี 2250 อาณาจักรล้านช้างแยกออกเป็นสองอาณาจักรคือ หลวงพระบาง ซึ่งมีพระเจ้ากีสราชเป็นกษัตริย์ และเวียงจันทร์มีพระเจ้าชัยองค์เวเป็นกษัตริย์ ต่อมาทางหลวงพระบางได้สร้างเมืองปากเหือง ซึ่งอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำโขงเป็นเมืองหน้าด่าน และเวียงจันทร์ได้ตั้งเมืองเชียงคานในปี 2320 พระเจ้ากรุงธนบุรีได้ยกทัพไปตีเวียงจันทร์และรวมอาณาจักรล้านช้างเป็นประเทศราชของไทย ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 เจ้าอนุวงศ์เจ้าเมืองเวียงจันทร์พยายามกอบกู้เอกราช แต่ถูกปราบและถูกจับขังจนสิ้นชีวิต ผู้คนจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงถูกกวาดต้อนมาอย่างเมืองปากเหือง และโปรดเกล้าให้พระอนุพินาศเป็นเจ้าเมืองปากเหืองคนแรก พระราชทานชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองเชียงคาน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกจีนฮ่อได้บุกเมืองฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทำให้ชาวเมืองต้องอพยพไปอยู่ที่เมืองเชียงคานใหม่ เมื่อพบว่าชัยภูมิของเมืองเชียงคานใหม่ไม่เหมาะสม ผู้คนส่วนใหญ่จึงอพยพไปอยู่ที่บ้านท่านาจันและตั้งชื่อใหม่ว่า เมืองใหม่เชียงคาน หรืออำเภอเชียงคาน ต่อมาไทยได้เสียดินแดนให้ฝรั่งเศสทำให้ชาวเมืองปากเหืองต้องอพยพมาอยู่ที่เมืองใหม่เชียงคาน โดยสิ้นเชิงในปี 2452 เมืองเชียงคานมีพญาศรีอัคฮาดเป็นนายอำเภอคนแรก และได้ย้ายที่ว่าการอำเภอเชียงคานมาอยู่ในที่ตั้งปัจจุบันจนถึงวันนี้ เพื่อนๆเชื่อ หรือไม่อย่างไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ